สวัสดีครับพ่อใหญ่หยงกิ่มพาเบิ่งงัว ลูกกุหลาบแดงนี่ แม่บามันกำลังกินนมอยู่นี่ เกิดได้หกเดือน กำลังกินนม พอมันปีศาจแดง ใหญ่พอสมควรอยู่เลยสูงร้อยสามสี่สิบเซนแล้วล่ะ โอ้กำลังกินนมอย่างใหญ่เนาะ แม่สีขาวลูกไม่เป็นสีแดง สีแดงเป่งๆเลย แดงจนแสบตา เบิ่งเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งหาง เบิ่งหีเครื่องดำหมด แม่ก็ท่าทางบ่ค่อยได้แม่ลูกที่สามที่นี่แม่มัน กำลังสิเป็นสัตว์ทีหนึ่งเนี่ยบ่ได้เอาจับเชิง ยอมหนายังเชิง เดี๋ยวมันขึ้นอีกก่อน อ้าวไผเบิ่งแล้ว พอใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ขอบพระคุณมากๆจากพ่อใหญ่หยงกิ่ม